คุณเชื่อหรือไม่ บนโลกใบนี้มีเมืองเมืองหนึ่งที่ถูกไฟเผาไหม้มานานกว่า 50 ปี และไฟนี้ก็ไม่ใช่ไฟธรรมดา แต่เป็นไฟที่ลุกไหม้จากใต้ดิน เพราะนี่คือเซนทราเลีย เมืองผีดิบที่ลุกเป็นไฟ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ย้อนกลับไปในปี 1962 เมืองเล็กๆ แห่งนี้เต็มไปด้วยผู้คนและเหมืองถ่านหิน แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน เมื่อกองขยะที่ถูกเผาใกล้กับเหมืองทำให้ไฟลุกลามลงไปใต้ดิน และด้วยปริมาณถ่านหินมหาศาลทำให้ไฟยังคงลุกไหม้อยู่จนถึงทุกวันนี้ จากเมืองที่เคยคึกคักเซนทราเลียกลายเป็นเมืองร้างที่เต็มไปด้วยถนนแตกร้าวควันพิษลอยฟุ้งและป้ายเตือนอันตราย ใครจะคิดว่าใต้ฝ่าเท้าของเรามีไฟนรกกำลังลุกไหม้อยู่ ชาวเมืองที่เหลืออยู่ต่างบอกเล่าเรื่องราวแปลกประหลาดทั้งเสียงกรีดร้องจากใต้ดิน อุณหภูมิที่สูงผิดปกติ และภาพหลอนที่ปรากฏให้เห็น บางคนเชื่อว่านี่คือคำสาปจากวิญญาณที่ติดอยู่ในกองเพลิง ถึงแม้จะเป็นเขตอันตราย แต่ก็ยังมีนักผจญภัยที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศเมืองผีแห่งนี้ด้วยตาตัวเอง แต่ต้องระวังให้ดีเพราะพื้นดินที่ร้อนระอุและก๊าซพิษอันตรายอาจฆ่าชีวิตคุณได้ภายในพริบตา ถึงแม้จะผ่านมา 50 ปีเมืองเซนทราเลียก็ยังลุกเป็นไฟด้วยหายนะที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์